วันนี้นะคะปิ๊งขออนุญาตมาแนะนำค่ะชี้พิกัดร้านกางเกงยีนที่เป็นหนึ่งในดวงใจของปิ๊งค่ะ ราคาน่ารักมากๆเพียงหนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีด้วยนะ ที่สำคัญนะเขามีการอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆของกางเกงยีนค่ะ ใครที่จะใส่ไซส์ไหนตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่มีหมดเลย ยังไงลองติดตามดูนะคะ ช่องทางค่ะปิ๊งมีการแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตาค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เป็นการตรวจดวงชะตาภาพรวมค่ะสำหรับชาวราศีกุมในปี หกเจ็ด นั่นเอง คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสอง มีนา หรือว่าใครที่มีลัคนานะคะ ราศีกุมก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนเข้าสู่นะคะ ในเรื่องของการทำนายย้ำกันก่อนค่ะว่าการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิป กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้มาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ขอรวบไพ่สักครู่หนึ่ง มาดูซิ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอ้โห ชาวราศีกุม ธาตุลมนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ ตำแหน่งตนุนะขึ้นมาใบแรกนะคะ ก็ต้องน่าวิตกกังวลแล้วแหละ เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะหัวใจของเรานะคะ ขึ้นมาว่าตัวเราเองเนี่ยในปีนี้เอาเป็นภาพรวมนะคะ ในความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเอง คือเราอาจจะไม่ค่อยอยากจะเจอผู้คนมากมายเท่าไหร่นักนะคะ เป็นปีที่เรารู้สึกสงบเสงี่ยมประมาณว่า เอ๊ะ ฉันน่าจะอยู่นิ่งๆเฉยๆบ้างนะคะ แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะเลือกคบคนที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะเปิดรับทุกๆคน แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่เอาพลังงานลบเข้ามา เวลาใครที่เข้ามาคุยมีดราม่ามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะปิดประตูทันทีเลย ในระหว่างเดียวกันนะคะ บางคนที่อยากจะมาคุย อยากจะมาติดต่อ อยากจะมาพูดคุยสื่อสารอะไรกับเราแบบเนี้ย บางครั้งเราก็จะเหมือนกับบทที่เราจะไม่เอาใครอะ เราก็ไม่เอาใครเลยนะคะอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอก มันก็เป็นการ ทำอะไรที่ตามความรู้สึกเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ชาวธาตุลมเนี่ย เวลาตอนที่ทำอะไรเนี่ย เราจะอิงจากความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้ว คือเป็นคนที่คิดปุ๊บทำปั๊บนะคะ ทำทันทีทันใด แต่ว่าข้อเสียนี่แหละ มันจะถูกขับเคลื่อนนะ เคลื่อนไหวด้วยความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่าจะปิดกั้น เราไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่เนี่ย ในปีนี้เนี่ย มันอาจจะเกิดจากในเรื่องของงาน เพราะว่าปีนี้นะคะ ตำแหน่งงานหลักของเราเนี่ย ตำแหน่งกัมมะเนี่ย ยังคงขึ้นมาว่างานยังคงรัดตัวอยู่ จะต้องบริหารเวลาดีๆนะคะ ในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ คุณอาจจะมีในเรื่องของการเติบโต มีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนั้น อาจจะดีในเรื่องของรายได้ อาจจะดีในเรื่องของของตำแหน่งหน้าที่การควบคุมการบริหาร แต่สิ่งที่มันเสียค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของเวลานั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณมีแนวโน้มค่ะ ที่จะขยับขยายทำธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีร้านอยู่แค่หนึ่งสาขานะคะ คุณอาจจะขยายเป็นสอง สาม หรือว่ามีในเรื่องของการแตกลายแตกเป็น product นะคะ สินค้าต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ พูดถึงแล้วว่า ไอ้ความมุ่งมั่นเนี่ยที่คุณตั้งใจไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำเนี่ยมันส่งผลดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าความเหน็ดเหนื่อยของคุณเนี่ยในปีนี้นะคะ มันส่งผลทำให้ตำแหน่งการเงินของคุณน่ะดี ใครนะคะที่มีความคิดว่าจะมุ่งมั่นทำงานเต็มที่อยากจะปลดล็อกตัวเอง บางคนมีในเรื่องของหนี้สินภาระต่างๆ ปีนี้จะเป็นปีหนึ่งค่ะที่คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขยายเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการเก็บเงิน ที่ผ่านมาชาวราศีกุมอาจจะไม่ค่อยเก็บเงินเท่าไหร่หรือบริหารเงินไม่ดีแต่ปีนี้ล่ะค่ะจะเป็นปีทองของการบริหารและการเก็บเงิน ถึงแม้จะมีในเรื่องของรายจ่ายยิบย่อยเกิดขึ้นเข้ามาแต่คุณยังคงที่สามารถที่จะจัดสรรแล้วก็บริหารได้ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคุณจะต้องเสียเงินเนี่ยคุณจะเสียเงินกับ คนใกล้ตัวมากกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลนะคะเอ่อแต่ว่าไพ่ปุตตะเนี่ยเนี่ยใบนี้นะนะคะไพ่ปุตตะใบนี้หมายถึงบุตรหลานบริวารนะคะรวมถึงในเรื่องของสัตว์เลี้ยงต้องระวังในเรื่องของคนที่มีอายุน้อยกว่าเราเจ็บป่วยหรือคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะมีโอกาสที่สัตว์ของคุณเนี่ยอาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงอาจจะต้องมีการ check up หรือว่ามีการตรวจมันเลยทำให้คุณน่ะเสียเงินไปกับตรงนั้นนะคะคราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันบ้าง ในตำแหน่งในเรื่องของการเดินทางทั้งสองตำแหน่งนะคะ ในปีนี้เนี่ยคุณมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้นนะ ตำแหน่งสุภะใบนี้ นะคะอ่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางก่อนนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศคุณจะได้ไปถ้าเกิดใครที่อยากจะทำงานต่างประเทศคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าจะมีคนสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะในระหว่างที่ตัวแวดล้อมเองเนี่ยในเรื่องของการเดินทางใกล้ๆคุณยังคงไปบ้างนะคะแต่ว่าในเรื่องของสังคมเนี่ย มันก็ยังคงย้ำอยู่นะว่าคุณอยากจะอยู่ในจุดที่ตัวเองรู้สึกดีเท่านั้นนะคะหรือว่าอยู่ในจุดที่คนอื่นยอมรับคุณเท่านั้นอย่างที่ตั้งแต่ต้นคลิปเลยตั้งแต่ใบแรกเลยที่บอกว่าเป็นการเลือกคบคนนะคะอันนี้ก็ยังมาย้ำอีกรอบหนึ่งแต่ถามว่าจะมีเพื่อนมาหาคุณไหมส่วนใหญ่จะเป็นการที่คุณน่ะเดินทางไปหาเพื่อนมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการสื่อสารการพูดการเจรจานะคะคุณสามารถสื่อสารการพูดการเจรจาดีแล้วก็ใครที่อยากจะหางานใหม่ มองงานใหม่อยากจะดูงานใหม่เพิ่มเติมว่าเอ๊ะงานของเรามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดย้ายไปแล้วมันจะดีไหมจะบอกว่าในเรื่องของการโยกย้ายนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะรวมถึงในเรื่องของการสัมภาษณ์งานต่างๆเนี่ยคุณจะได้เงินอย่างที่ต้องการถ้าเกิดบางคนสัมภาษณ์คนบางคนเรียกเงินไปแบบนี้เท่านี้เท่านี้คุณจะได้ไหมคุณจะได้แน่นอนนะคะให้สบายใจได้นะคะแต่คราวนี้ตำแหน่งที่น่าจะหนักใจนะคะน่าจะหนักใจรองลงมาจากตำแหน่งปุตตะแล้วแหละ ก็คือในเรื่องของญาติพี่น้อง ระวังค่ะนะคะความหวังดีของญาติพี่น้องอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณหรือบางคนทำดีกับคุณเพื่อที่จะหวังผลอะไรบางอย่างมันเหมือนกับคุณเป็นฤาษีอะ ที่อยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครแต่ว่า ครอบครัวคุณญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเนี่ยจะเอาเรื่องนะคะมาใส่ตัวคุณเสมอเลยนะคะทีนี้มันก็จะแบบจะพูดว่าเขาแบบหวังร้ายซะทีเดียวมันก็ไม่ได้มันเป็นการหยิบยื่นสิ่งที่ดีมาให้แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นหรือสิ่งที่เขาพยายามทำให้คุณเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ส่วนที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ ในปีนี้นะขึ้นมาคุณอาจจะต้องมีการปลูกต้นไม้เสริมนิดนึง ถ้าเกิดใครที่ไม่มีพื้นที่หรือว่าอยู่เป็นลักษณะคอนโดแบบเนี้ย คุณก็อาจจะปลูกพวกต้นไม้ฟอกอากาศเข้าไปเสริมก็ได้ ทีนี้ตำแหน่งบ้านเนี่ยมันขึ้นมาว่ามีในเรื่องของการแห้งแล้ง การไม่มีชีวิตชีวา สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตชีวามากที่สุด เป็นการปรับสมดุลบ้านที่ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของการที่จะเติมอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ เข้าไปนะ ก็จะทำให้จะทำให้เหมือนกับทุกๆอย่างมันราบรื่นมากขึ้น อืม เรื่องตำแหน่งพันธุเดี๋ยวขอพูดอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะ แล้วมันใช่ไหม ต้องระวังนะ ระวังตรงนี้หมายถึงว่า บางทีคุณอาจจะต้องไปรับผิดชอบอะไรที่มันไม่ใช่ของตัวเองอะถึงแม้มันมันจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามองว่าดีอะเช่นในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็น ชื่อเราแต่คนอื่นบอกว่าเดี๋ยวเขาผ่อนให้ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต้องระวังในเรื่องของภาระผูกพันสัญญานะคะ อะไรต่างๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องหักห้ามใจนะคะ อย่าแบบเผลอไผลตามอารมณ์นะ บางคนแบบอ้าๆโอเคได้ไม่เอาค่ะ ปีนี้การทำสัญญาหรือว่าทำธุรกรรมอะไรที่เป็นลักษณะกฎหมาย เป็นลักษณะผูกมัดตัวคุณระยะยาวกับญาติพี่น้องไม่สนับสนุนแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของตำแหน่งปุตตะ เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆละ การเริ่มต้นใหม่ๆดีไหมดี แต่ว่าการเริ่มต้นครั้งนี้ มันจะเป็นการเริ่มต้นจากของเก่าสิ่งเก่าๆที่คุณอาจจะเคยทำพลาด หรือเคยเจ็บปวดมาก่อน เช่นบางคนอาจจะแบบทำธุรกิจออนไลน์แล้วแบบโหไม่ประสบความสำเร็จขาดทุนนะคะ ปีนี้เนี่ยมันขึ้นมาว่า คุณทำได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีคนคอยแนะนำหรือมีที่ปรึกษา นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดนะคุณสนใจในเรื่องของการหารายได้เสริม ในเรื่องของช่องทางออนไลน์ต่างๆ คุณอาจจะต้องไปเทคคอร์สไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าหาคนที่มีความรู้เนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณ เข้ามาช่วยต่อยอดความคิดคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของอื่นๆที่จะทำนอกเหนือจากของเดิมหรือสิ่งที่คุณคิดอยู่แล้ว อันนี้มันไม่ขึ้น เพราะมันขึ้นมาว่ามันจะต้องเป็นสิ่งอะไรที่คุณรู้จักมันนะคะ เรียนรู้สนใจนะ เป็นแบบนี้นะคะ จะไม่ได้แบบโอ้โหแปลกแหวกแนวแบบทำอีกแบบนึงฉีกไปอย่างที่ตัวเองเลย ที่ตัวเองเคยทำเลย มันไม่ใช่นะคะ ส่วนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของอุปสรรคนะคะ อ่า ก็คือตำแหน่งอลินะคะ กับตำแหน่งวินาศสองใบนี้ ให้ระวังเลยเพศตรงข้ามขึ้นมา โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่านะคะ จะนำปัญหาให้กับคุณ แต่ว่าโอ้โหเขาดูแบบ เป็นนักสร้างสร้างภาพมากๆเลยอะคือภายนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะ ดูใจดีดูนู่นนี่นั่น แต่ว่าจริงๆแล้วอะเขาเนี่ย จะไม่ค่อยหวังดีกับคุณเท่าไหร่ จะเอาเรื่องของคุณไปพูด หรือบางทีก็จะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีมิตรใหม่นะคะ มีคนรู้จักใหม่ๆตามลักษณะที่ปิ๊งบอกเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการคบหา คบหาได้ แต่ว่า จะต้องเป็นการคบหาที่มีในเรื่องของระยะ นะคะ ส่วนความรัก ขอขยายอีกหนึ่งใบ โอ้โห งานเหนื่อยแต่เงินดี แต่ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งกัน ปีนี้อาจจะเป็นปีหนึ่งที่ถ้าเกิดมีการทะเลาะนะคะ กันขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ได้แบบดีกันง่ายเหมือนที่ผ่านมา มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับโอ้โหถึงขนาดแบบ แยกกันอยู่ หรือว่ามีในเรื่องของเกณฑ์การหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ แต่ปิ๊งบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดไพ่เตือนมาให้คุณน่ะ รับแล้วก็เฝ้าระมัดระวัง อย่าไปวิตกกังวล ถ้าเกิดคุณรู้แล้วโอ้โหเกณฑ์มันขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้ว พอมันมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ปิ๊งบอกไป คุณจะต้องมีสตินะคะ คุณจะต้องนิ่งให้มากที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ให้ระวังในเรื่องของคู่ครองคนรักจะนำปัญหามาให้นะคะ จะนำเรื่องทุกข์ใจมาให้ ซึ่งบางทีไอ้เรื่องความทุกข์แบบนั้นน่ะ มันอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องชีวิตแล้วเขามาแชร์กับเรา มาพูดกับเรา มาให้เราเหมือนกับเสนอแนะไอเดียอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ เหมือนเราเป็นที่ระบายเขาแหละ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจัดการความรู้สึกได้ คุณรู้สึกเป็นห่วงคู่ของคุณ คุณทำตามนี้มันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนที่อยากจะทำ ธุรกิจที่ร่วมกับคนอื่น ปีนี้ในเรื่องของเกณฑ์การทำธุรกิจเนี่ย คุณเหมาะกับการทำคนเดียวมากกว่า ถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาช่วยหรือว่าเป็นลักษณะหุ้นส่วนเลยนะคะ คือแบบเฮ้ยทำคู่กันไปเลยสองคน อันนี้ไม่ดีนะคะ ทำ ทำคนเดียวเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดแบบประมาณว่าคุณเป็นคนหาสินค้า เขาเป็นคนขายสินค้า อ่ะ แบบนี้ อันนี้คือผลประโยชน์ชัดเจนคุณทำได้ แต่ถ้าเกิดผูกติดลงทุนด้วยกันทำอะไรด้วยกันไม่ส่งเสริมนะคะ ส่วนนะคะ ในเรื่องของคนโสด จะข้ามคนโสดไปแล้วนะ คนโสดเป็นยังไง โอ้โห ขึ้นมาหลังจากที่ผ่านมาคุณอาจจะสะบักสะบอมเรื่องความรักมีปัญหาเยอะ คราวนี้คนโสดดีค่ะ จะมีคนที่เข้ามาหาคุณ เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณ แล้วก็เขาเนี่ยจะมองถึงภาพอนาคตในการใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองนี่แหละอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้คลั่งรักเขาขนาดนั้นน่ะ นะคะ หรือเขาเข้ามาแล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ย ไม่ตรงสเปคเท่าไหร่เลย แต่อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีคนตรงสเปคอาจจะเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจ บางทีการที่เราเปิดรับนะคะ เข้ามาเนี่ย มันอาจจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนก็ได้ ทีนี้ในเรื่องของเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเนี่ย จะอยู่ช่วงประมาณเดือนสี่นะคะ ก็คือประมาณช่วงเดือนเมษานั่นเอง ที่จะมีคนเข้ามาเต็มที่เร็วๆหน่อยก็ประมาณสักปลายมีนานะคะ แล้วก็ช่วงเมษาจะมีคนเข้ามา ทีนี้คนนั้นเนี่ยเขาจะมาจากทางไหนอ่ะ ขยายเพิ่มให้หน่อย โอ้โห จะเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยสิ จะมาจากทางไกลนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆเรา อยู่ประเทศเดียวกับเราแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบ รับราชการนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของยศตำแหน่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะ ตำแหน่งมรณะพูดถึงสุขภาพ สุขภาพเห็นเด่นชัดเลย จะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดอันดับที่หนึ่งค่ะ อย่างที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นให้ระวังนะคะ สุขภาพจะมีปัญหาตั้งแต่นะคะ ช่วงเอวลงไปถึงช่วงล่าง ถ้าเกิดคุณผู้ชายเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย ส่วนคุณผู้หญิงที่ฟังคลิปนี้อยู่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะคะ รวมถึงในเรื่องของข้อเข่าขาต่างๆ ที่อาจจะมีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะ และต่อมาตำแหน่งสุภะ อันนี้แหละขึ้นมาเป็นตัวชี้วัด ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณนะถ้าเกิดการทำงานของคุณจะต้องมีการพึ่งพานะคะ พึ่งพิงขอในเรื่องของความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่จะโอเคมากๆเลย ในเรื่องของการที่คุณจะเสนอไอเดียใหม่ๆ แปลกๆ คุณจะได้รับการยอมรับนะคะ จะได้รับในเรื่องของแรงสนับสนุน และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยตำแหน่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขึ้นมาว่ามันเหมือนกับ เอ่อ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่คาดหวังอะ ถ้าเกิดบางคนที่แบบโอ้ยอยากจะได้ลูกมานานอย่างเงี้ย จะได้ลูกนะคะ ให้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย อันนี้ก็คือถือว่าเป็นไพ่หนึ่งที่เป็นในเรื่องของการรอคอยที่ประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของการไหว้ การทำบุญเสริมต่างๆ ไหนดูซิ ถ้าเกิดไหว้ให้คุณไหว้ตามปกติได้เลย แต่ว่ามันก็ขึ้นมาว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบ คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการบูชาเพิ่ม แต่ไพ่มันขึ้นมาเป็นลักษณะของผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นพระเป็นเทพนะคะ ที่เป็นเพศชายก็ได้ ส่วนการทำบุญเสริมนะคะ ให้คุณทำโดยการปล่อยปลา เน้นการถวายน้ำนะคะ จะเป็นการถวายแบบไหนอะไรยังไงแล้วแต่คุณเลย หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคนะคะ เกี่ยวกับเครื่องดื่มเกี่ยวกับของเหลวแบบนี้คือได้หมดนะคะ และตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันแล้วนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งโชคลาภ โชคลาภดีนะว่าไปนะ โชคลาภอาชีพเสริมสิ่งที่ทำเพิ่มเติมอะไรที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้ จะได้มาแน่นอนค่ะ ส่วนสื่อนำโชคนะ คนที่จะนำโชคดีมาให้กับคุณเนี่ย จะเป็นเพื่อนของคุณ จะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณ จะนำโชคมาให้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมามันเป็นตำแหน่งผู้หญิงอะที่จะนำโชคมาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเลขนำโชคกันดีกว่า ลองดูนะ ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วอะเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงของคุณน่ะถือว่าดีนะคะ ต้นปีเนี่ยช่วงสามเดือนแรกเนี่ยมันมันโอเคเลยแหละ มัน work เลยแหละ แต่เดี๋ยวปิ๊งจะบอกนะคะ ปิ๊งจะเปิดให้นะคะ ทั้งหมดสี่ใบ ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ดูสิ อ่ะ สอง ห้า สาม และสุดท้ายคือแปดค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะสำหรับภาพรวมในปีนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมค่ะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ คิดอะไรสมหวังดังใจแล้วก็ให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ